ทีนี้พอน้องเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินแล้วมาตัวอย่างกันก่อนนะคะ พี่ยกตัวอย่าง Universe ก่อนนะคะ Universe ของเรามี แบบนี้ เซต A มี D E F ค่ะ เซต B A C D F นี่คำสั่งโจทย์บอกว่า ให้น้องเขียนเป็นแผนภาพนะคะ โชว์สมาชิกตรงนี้ในรูปของแผนภาพเวนและออยเลอร์นะคะ มานี่เราก็ต้องดูก่อนว่าเซต A กับเซต B ต้องเอาวงกลม2วงมาเกี่ยวกันหรือเปล่า ก็ต้องดูว่ามีสมาชิกร่วมกันไหมงั้นเราแอบเห็นว่าอ้าวมีร่วมกันนั่นก็คือ D กับ F ถูกไหมคะ งั้นก็ต้องเอามาร่วมกันนะคะ เราก็วาดเป็นแผนภาพออกมานะคะ เดี๋ยวเขียนก่อนแผนภาพเวนออยเลอร์นะคะวงกลม A เขียนเป็นเซต A นะคะ แล้วก็เอามาเกี่ยวกันด้วย เพราะมีสมาชิกร่วมกันที่เราเห็นนะคะ แล้วก็ใส่ Universe ไว้ในแผนภาพด้วยนะคะ ว่านี่คือ กรอบของสิ่งที่เราสนใจอยู่ในกรอบนี้นะคะ ซึ่งก็คือเป็น A B C D E F แล้วก็ G งั้นน้องก็เติมสมาชิกเข้าไป ถ้าจะเขียนออกมาเป็นแผนภาพนะคะ ตรงกลางมี D กับ F นะคะ แล้วก็เติมเลย D กับ F สมาชิก A D กับ F เขียนแล้ว ถูกไหมคะ เหลือแต่ตัว E น้องก็เขียนให้อยู่ในวงกลม A แบบนี้นะคะ ก็ครบเช็คให้ดีนะคะ ว่าเขียนครบหรือยัง D E F ครบแล้ว ต่อไป B วงกลม B ตัวนี้ค่ะ D F เขียนไปแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ A กับ C น้องก็เติมให้ครบไหมคะ ทีนี้ใน Universe ครบแล้วยัง Universe เรามีไปจนถึงตัว G ใช่ไหมคะ ฉะนั้นตรงนี้ A B มีหรือยัง เอายัง ถ้า B ยังไม่มีก็เขียนข้างนอกนี้ค่ะ C มีแล้ว D มีแล้ว E F ก็มี แล้วก็ตัว G นะคะ นี่คือการเขียนสมาชิกโดยใช้แผนภาพนะคะเวนออยเลอร์นะคะ ทีนี้น้องๆไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆสัญลักษณ์ให้ดีนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาสอนเกี่ยวกับการเติมสมาชิกแล้วก็การแรงเงากันต่อนะคะ งั้น EP นี้ฝากไว้เท่านี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ